แฟรงค์วิลเลียมอาบาเนลจูเนียร์ชีวิตจริงยิ่งกว่านิยาย จากอดีตนักโทษคดีฉ้อโกงสู่ที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยและนักเขียน โดยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ ครับ แฟรงค์กลายมาเป็นที่รู้จักกันอย่างกว้างขวาง เพียงแต่ว่ามันเป็นเรื่องที่ไม่ดี เพราะว่าแกฉ้อโกงมาแล้วหลายรูปแบบมากมาย ซึ่งเรื่องราวส่วนใหญ่ที่แกทำลงไปนะครับ ในภายหลังก็มีคนตั้งข้อสงสัยมากมายว่าจริงหรือเปล่า ปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ แฟรงค์เขียนชีวประวัติตัวเองชื่อว่า Catch Me If You Can จับให้ได้ถ้านายแน่จริง เล่าเรื่องราวการต้มตุ๋นของตัวเองมากมายตั้งแต่อดีตจนถึงวัยเกษียณ จนหนังสือของแกนะครับถูกสร้างออกมาเป็นหนังในช่วงปี สองพันสอง นำแสดงโดยเซียโอ ลีโอนาร์โด ดิแคปริโอนั่นเอง ภายหลังจากหนังฉายออกมาแล้วนะครับ แฟรงก์ก็ออกมายอมรับความจริงบนเว็บไซต์ตัวเองว่า เรื่องบางเรื่องที่เขียนลงไปในหนังสือน่ะอาจจะมีการปรุงแต่งหรือพูดเกินจริงไปบ้างขอโทษ แต่ก็ไม่ได้มีการลงรายละเอียดว่าเรื่องไหนบ้าง จนกระทั่งปี สองพันยี่สิบ นะครับ มีนักข่าวคนหนึ่งชื่อว่าอารันซีโลแกน นักข่าวคนนี้ได้บอกว่าเขามีหลักฐานมากพอที่จะแฉแฟรงค์ว่าเรื่องส่วนใหญ่ของเขาน่ะถูกสร้างขึ้นมาล้วนๆเลย เพราะงั้นวันนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่าจริงหรือโม้ แฟรงค์วิลเลียมอาบาเนลจูเนียร์เกิดที่นิวยอร์กเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เมษายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบแปด ครับ เป็นลูกครึ่งอเมริกันฝรั่งเศส เขาก็เติบโตมาที่นิวยอร์กนะครับ ใช้ชีวิตมาเรื่อยๆ จนกระทั่งอายุ สิบสอง ปี พ่อกับแม่เขาต้องแยกทางกัน ซึ่งทำให้แฟรงค์ต้องย้ายไปอยู่กับพ่อและแม่เลี้ยงคนใหม่ แต่ก็ยังอยู่ที่นิวยอร์กเหมือนเดิมนะครับ เพียงแต่ว่าหลังจากย้ายไปอยู่ไปได้ไม่นานเท่าไหร่นะครับ ตามบทสัมภาษณ์ของแฟรงก์ก็คือ พ่อเลี้ยงเป็นเหยื่อคนแรกๆของเขาเลยนะครับ โดยพ่อเลี้ยงให้บัตรเครดิตสำหรับเอาไปเติมน้ำมัน และมอบรถบรรทุกให้กับเขา แน่นอนครับว่าแฟรงก์ทำการรูดบัตรไปกว่า สามพันสี่ร้อย ดอลลาร์ ไม่รู้ว่าเอาไปเติมน้ำมันหรือเอาไปขายหมูกันแน่ ตอนนั้นแฟรงก์มีอายุได้ประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งความโหดเหี้ยมอะไรแบบเนี้ยมันก็เริ่มฉายแววมาแล้วทำให้เขาต้องถูกส่งเข้าไปที่โรงเรียนดัดสันดานเวสเชสเตอร์นิวยอร์ก เรียนไปเรื่อยๆจนอายุได้ สิบหก ปีนะครับ แกก็ได้ออกมาอ้างว่าไม่มีศิษย์เก่าหรือครูคนไหนจำเขาได้เลยสักคน เพราะว่าเขาใช้ชื่อปลอม ธันวาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสี่ แฟรงค์เข้าร่วมกองทัพเรือสหรัฐตอนอายุ สิบหก ปี แต่ไปทำอะไรผิดตับก็ไม่รู้เหมือนกันครับ ถูกปลดภายในระยะเวลาเพียงแค่ สาม เดือน หลังจากถูกปลดมาแล้ว สอง สัปดาห์ต่อมาครับ แฟรงค์ถูกจับในข้อหาลักทรัพย์ ต้องไปนอนกระดิกตีนเล่นในคุกเป็นเวลาสั้นๆ เพราะว่าเป็นเยาวชน ภายในสถานที่ดังกล่าวทำให้เขานึกคิดได้แล้วว่าทำไมตำรวจมันถึงหาเงินได้ง่ายจังวะในช่วงเวลานั้นนะ คิดไปคิดมาเดี๋ยวกูจะลองทำบ้าง จนกระทั่งเข้าสู่เดือนมีนาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า นะครับ ในตอนนั้นแฟรงค์มีอายุได้ สิบเจ็ด ปี เขาก็ได้สวมรอย roleplay เป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจเมืองสกาเดล นิวยอร์ก แอบลอยเข้าอพาร์ตเมนต์ของชาวบ้านตอนดึกๆ โดยอ้างว่า ขอโทษนะครับคุณผู้หญิง พอดีเจ้าหน้าที่กำลังสอบสวนคดีหนึ่งอยู่ ซึ่งเป็นคดีลูกสาววัยรุ่นของบ้านคนอะไรแบบเนี้ย แต่ผู้หญิงคนที่ถูกค้นบ้านดันเกิดความสงสัยนะครับ ก็เลยโทรไปหาตำรวจจริงๆ ซึ่งเจอแฟรงก์กำลังเนียนๆค้นข้าวของภายในบ้านผู้หญิงคนนี้อยู่เลย พร้อมกับปืนปลอมที่ roleplay มาฮาฟู แน่นอนครับว่าแกโดนจับจริงๆครับ ในข้อหาบุกรุกบ้านคนอื่นในยามวิกาล ภายหลังจากขึ้นศาลสู้คดีอะไรแล้วเสร็จนะครับเหยื่อมากมายที่โดนแฟรงค์เล่นงานก็เข้ามาชี้ตัวโดยทางศาลได้สั่งให้แฟรงค์น่ะเข้าไปนอนเล่นที่จิตเวชช่วงระยะเวลาหนึ่งเพื่อสังเกตอาการว่ามึงป่วยจริงหรือเปล่า สามเดือนต่อมามิถุนายนปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า สำนักงานสอบสวนกลางหรือ เอฟ บี ไอ นะครับได้จับกุมแฟรงค์ในรัฐแคลิฟอร์เนียในข้อหาขโมยรถยนต์ชาวบ้านหลังจากที่เขาขโมยฟอร์ดมัสแตงจากเพื่อนของพ่อแล้วไม่ยอมเอาไปคืนเหตุการณ์นี้กลายเป็นข่าวหน้าหนึ่งในรัฐแคลิฟอร์เนียนะครับที่มีทั้งภาพใบหน้าเขาติดทั่วหนังสือพิมพ์ในขณะที่นั่งอยู่ในรถและถูกเจ้าหน้าที่จับกุมหลังจากสอบปากคำอะไรแล้วเสร็จนะครับแฟรงค์ยอมรับสารภาพเพิ่มเติมว่าเขาขโมยเช็คเปล่าจากธุรกิจครอบครัวครอบครัวหนึ่งเพื่อเอามาเป็นทุนในการเดินทางข้ามรัฐ นอกจากนี้ก็ยังถูกตั้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมว่าปลอมเป็นเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรคดีของเขาถูกย้ายไปยังศาลนิวยอร์กและตามมาด้วยบทสวดจากครอบครัวแต่เนื่องจากยังเป็นเยาวชนนะครับข้อหาก็เลยไม่ค่อยแรงเท่าไหร่จนกระทั่งหลังจากถูกปล่อยตัวในข้อหาลักรถแฟรงค์ในวัยสิบเจ็ดปีตัดสินใจคิดการใหญ่ใจต้องนิ่งในรอบนี้เขาอยากจะเป็นนักบินครับ เขาทำการเกลี้ยกล่อมขอเงินพ่อเพื่อไปหาซื้อชุดนักบินจากบริษัทการบินแห่งหนึ่งแต่เงินมันไม่พอแฟรงก์ก็เลยทำแบบเดิมเลยขโมยเช็คเปล่าเอาไปเซ็นร้านค้าขายเครื่องแบบนักบินจนกระทั่งเจ็ดกรกฎาคมปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบห้า เขาได้โทรไปหาสื่อท้องถิ่นประมาณว่าในตอนนี้น่ะผมจบจากโรงเรียนการบินอเมริกันแอร์ไลน์ที่พอร์ตเวิร์ธเท็กซัสเพื่อสร้างเครดิตให้กับตัวเองว่าเป็นนักบินจริงๆแต่หลังจากโทรไปขิงนักข่าวได้ไม่กี่วันครับแฟรงก์ก็ถูกจับข้อหาขโมยเช็คซะงั้นทำให้เขาต้องไปขึ้นศาลอีกแล้ว ในคราวนี้ศาลเอาจริงนะครับว่ามึงต้องเข้าเรือนจำแล้วนะศาลก็ได้ตัดสินให้แฟรงก์จำคุกเป็นเวลาสามปีที่เรือนจำเกรทมีดาวสำหรับคดีเช็คปลอมโดยเฉพาะเลยและยังไม่รวมคดีอื่นๆที่มันโดน ภายหลังจากแฟรงก์ติดคุกมาเป็นเวลาสองปีเขาได้รับการปล่อยตัวพร้อมกับทัณฑ์บนถูกสั่งให้ย้ายไปอยู่กับแม่โดยมีเงื่อนไขที่ว่าจะทำอะไรก็ตามนะจะต้องทำผ่านแม่เท่านั้นก็นั่นแหละครับ แฟรงก์นั้นไปผิดเงื่อนไขทัณฑ์บนอีกแล้วจากคดีขโมยรถที่บอสตันเลยถูกส่งกลับไปติดคุกที่เหลืออีกหนึ่งปีก่อนจะถูกปล่อยตัวเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด ในตอนนี้แฟรงก์อายุได้ ยี่สิบ ปีแล้วนะครับแต่ชีวิตเขาก็ยังไม่สุดแค่นี้พอหลังจากที่เขาปลอมตัวเป็นนักบินของสายการบิน ที ดับเบิลยู เอ ก่อนจะย้ายไปอยู่ที่ลุยเซียนาสถานที่แห่งนี้เองครับที่เขาได้เจอกับครูสอนดนตรีคนหนึ่งซึ่งมีลูกสาวเป็นแอร์โฮสเตสของสายการบินเดลต้าแอร์ไลน์ที่ไปบังเอิญเจอกันที่นิวยอร์กพอย้ายบ้านมาแล้วเท่านั้นแหละครับแฟรงก์ก็ทำการตีสนิทกับคนท้องถิ่นมากมายสร้างความน่าเชื่อถือต่างๆนานาโดยอ้างว่าเขาเรียนปริญญาโทด้านสังคมสงเคราะห์จากอิทาชาคอลเลจอยากจะย้ายมาพัฒนาชุมชนแห่งนี้โดยเฉพาะเด็กและเยาวชนที่มีความบกพร่องทางสติปัญญาและพัฒนาการ บาทหลวงและผู้นำชุมชนของมหาวิทยาลัยลุยเซียนาที่อยู่ในตอนนั้นด้วยนะครับก็มองกันว่าเชี่ยไอ้หมอนี่แม่งมิจฉาชีพชัดๆเลยแต่ก็ยังไม่ได้บอกอะไรกับแฟรงค์นะครับเมื่อแผนการแรกเหมือนจะแตกนะแฟรงค์ก็เลยโม้ว่าผมเนี่ยนะนักบินเลยนะหลวงพ่อแต่พอดีว่าผมติดปัญหาอยู่นิดหน่อยก็เลยถูกสายการบินพักงานไปนะบาทหลวงก็เกิดความสงสัยเกี่ยวกับแฟรงค์นะครับภายหลังจากคืนนั้นแหละแกตัดสินใจโทรไปหาสายการบิน ที ดับเบิลยู เอ เลยว่าไอ้แฟรงค์น่ะเป็นนักบินจริงๆใช่เปล่าซึ่งก็ได้รับคำตอบจากสายการบินว่าโม บาทหลวงเลยโทรไปหาตำรวจเข้ามาจับแฟรงค์นะครับเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์วันวาเลนไทน์ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ในข้อหาไม่มีที่อยู่เป็นหลักแหล่งทางตำรวจเมืองลุยเซียนาก็ทำการสืบไปสืบมาจนพบว่ารถที่แฟรงค์ขับมาน่ะเป็นรถเช่าจากรัฐฟลอริดาอย่างผิดกฎหมายมีบัตรพนักงานการบินปลอมสุดท้ายนั้นก็เจอเช็คธุรกิจครอบครัวเหมือนเดิม นอกจากข้อหาไม่มีที่อยู่เป็นหลักเป็นแหล่งแล้วแฟรงก์ก็ยังต้องเจอกับข้อหาลักทรัพย์ปลอมแปลงเอกสารเขาไม่สามารถโทรไปหาแม่ให้ประกันตัวได้เนื่องจากข้อหามันซ้ำซากแล้วก็เป็นผู้ใหญ่แล้วแฟรงก์เลยถูกตัดสินคดีเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน ปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบเก้า ครับโดยศาลตัดสินให้คุมประพฤติเป็นเวลา สิบสอง ปีให้ทายครับว่าแฟรงก์มันทำยังไง ใช่แล้วครับหนีออกจากเรือนจำลุยเซียนาแต่ในครั้งนี้ไม่อยู่อเมริกาแล้วเขาตัดสินใจไปโลดแล่นที่ยุโรปแทน การหายตัวไปของแฟรงค์นะครับทางรัฐลุยเซียนาได้ออกหมายจับทันทีแต่ในตอนนี้เขาอยู่ที่เมืองมองเปเลเย่ประเทศฝรั่งเศสและก็ทำเหมือนเดิมเลยคือการขโมยรถและต้มตุ๋นครอบครัวของคนท้องถิ่นแล้วก็สวีเดนสองครอบครัวก่อนจะถูกตำรวจซิ่วในสวีเดนไปในที่สุดในข้อหาลักทรัพย์ ในตอนนี้มันถูกส่งเข้าเรือนจำเป็นเวลาสามเดือนนะครับก่อนจะถูกส่งตัวไปยังสวีเดนต่อเพื่อรับข้อหาปลอมแปลงเอกสารร้ายแรงนอนที่นั่นไปอีกสองเดือนถูกแบนห้ามเข้าสวีเดนไปอีกแปดปีชดใช้ค่าเสียหายให้กับเหยื่ออีกสุดท้ายนั้นก็ถูกเนรเทศกลับไปยังสหรัฐอเมริกาในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ แฟรงค์ในวัย ยี่สิบสอง ปีกลับมาอย่างสหรัฐอเมริกาพร้อมกับแผนการใหม่อีกแล้วหลังจากกลับมาก็ยังไม่สิ้นลายมิจฉาชีพนะครับในครั้งนี้น่ะมันซื้อเครื่องแบบนักบินจริงๆออกเดินทางไปยังมหาวิทยาลัยต่างๆเพื่อจ่ายเช็คปลอมแล้วก็อ้างว่าเขามาที่นี่เพื่อรับสมัครแอร์โฮสเตสของสายการบินแพนแอมมหาวิทยาลัยแอริโซนาเขาโม้ว่าเขาเป็นนักบินแล้วก็เป็นหมอตามคำบอกเล่าของนักศึกษาคนหนึ่งในช่วงเวลานั้นนะครับว่ามันโม้จริงๆแฟรงค์จะทำการเช็คนักศึกษาผู้หญิงแต่ละคนที่สมัครมาเป็นลูกเรือของสายการบินเขาแฟรงค์หลอกจ่ายค่าตัวด้วยเช็คปลอมเป็นเวลาหลายเดือนซึ่งเป็นการจ่ายด้วยเช็คของสายการบินแพนแอมจ่ายไปเรื่อยๆจนไปสะดุดตาของ เอฟ บี ไอ แน่นอนครับว่าพฤติกรรมเดิมๆของแฟรงค์ที่ใช้ระยะเวลาเพียงแค่สองเดือนในการหากินก็ถูกตำรวจซิลอีกครั้งเมื่อวันที่สองพฤศจิกายนถูกส่งเข้าไปนอนกระดิกตีนเล่นที่เรือนจำนะครับแต่เขาก็พยายามหนีออกมาแล้วก็โดนจับอีกแล้ว ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด แฟรงค์ถูกตัดสินจำคุกสิบปีในข้อหาปลอมแปลงเช็คมูลค่า หนึ่ง พันสี่ร้อยสี่สิบแปดจุดหกสิบ ดอลลาร์ เทียบเท่ากับ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า ดอลลาร์ในปี สองพันยี่สิบสี่ และต้องบวกโทษเพิ่มไปอีกเป็นเวลา สอง ปีสำหรับการหลบหนีออกจากเรือนจำท้องถิ่น จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสี่ นะครับ แฟรงค์ได้รับการปล่อยตัวพร้อมทัณฑ์บนอีกครั้ง คือติดไปประมาณ สาม ปีนะครับ หลังจากรับโทษจำคุกประมาณ สอง ปีจากทั้งหมด สิบสอง ปี ชีวิตของแฟรงค์หลังจากออกเรือนจำก็ยังไม่ยอมกลับบ้านไปหาครอบครัวที่นิวยอร์ก ศาลก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมถึงไม่กลับ แต่ในครั้งนี้ศาลจะเป็นคนตัดสินใจให้เองว่าจะไปอยู่ที่ไหน ก่อนที่ศาลจะตัดสินใจให้แฟรงค์ไปอยู่ที่ฮิวสตันรัฐเท็กซัส เขาก็เร่ร่อนละหอนละเหินเหมือนคนไม่มีที่มาที่ไป แฟรงค์ทำงานอยู่หลายอย่างตัวอย่างเช่น พ่อครัว คนขายของ คนฉายหนัง ซึ่งเขามักจะถูกไล่ออกเป็นประจำนะครับ เมื่อถูกจับได้ว่าปกปิดประวัติอาชญากรรมของตัวเองทำให้เขาหมดหนทางในการหากินกับอาชีพสุจริตไปเลย ให้ทายครับว่ามันจะทำงานอะไรต่อ ใช่แล้วครับ ปลอมเป็นนักบินอีกแล้ว ในงานนี้เขาไปหากินกับแคมป์ฤดูร้อนเด็ก แล้วก็ไปขโมยของเพื่อนร่วมงานอย่างกล้องถ่ายรูป ตำรวจก็จับได้นะครับ แต่ก็ทำได้แค่ปรับเงินนิดหน่อย แล้วก็เอาของไปคืนอะไรเงี้ยเป็นอันจบ ต่อมาเขาก็ได้เข้าไปเป็นพี่เลี้ยงเด็กโดยหลอกว่ามีวุฒิปริญญาโท ก่อนจะโด้ของภายในห้องเด็กกำพร้าไปมากมาย เมื่อถูกจับได้ก็แค่ย้ายที่อยู่ไปเรื่อยๆทำแบบนี้ซ้ำไปซ้ำมาจนกระทั่งปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบห้า แฟรงก์ก็ได้เดินทางไปยังธนาคารแห่งหนึ่งพร้อมกับยื่นข้อเสนอไปว่า สมัยผมน่ะเคยทำอะไรต่างๆเกี่ยวกับเช็ค ผมจะอธิบายวิธีการโกงต่างๆให้พวกคุณฟัง เกี่ยวกับวิธีเขียนเช็คปลอมของผม เพื่อใช้ในการฉ้อโกงธนาคาร แต่ถ้าหากพวกคุณคิดว่าวิธีการของผมไม่มีประโยชน์นะ ผมไม่คิดเงินเลยสักบาท แต่ถ้าหากมีประโยชน์สำหรับพวกคุณนะ ก็ขอให้กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยละกัน คุณจะต้องจ่ายเงินให้ผม ห้าสิบ ดอลลาร์พร้อมกับทำข้อตกลงต่างๆว่าเคยใช้วิธีแบบนี้กับธนาคารที่ไหน โอเคปะ แฟรงก์ก็ใช้วิธีการเล่นแร่แปรธาตุต่างๆที่ร่ำเรียนมาเลยนะครับ เพื่อโชว์ให้ผู้จัดการธนาคารเห็น ด้วยเหตุนี้เองเขาจึงได้เริ่มต้นอาชีพใหม่ในฐานะนักพูดและที่ปรึกษาด้านความปลอดภัยให้กับธนาคาร ในจังหวะนี้เองครับเขาก็ได้เขียนหนังสือชีวประวัติตัวเองขึ้น และก็ได้ปลอมประวัติส่วนตัวเพื่อแสดงให้เห็นว่าเขาน่ะเคยทำงานกับตำรวจเมือง แอล เอ กับ เอฟ บี ไอ มาแล้วซึ่งวิธีการของแฟรงค์น่ะแนบเนียนเป็นอย่างมาก ชนิดที่ว่าจับแทบไม่ได้เลยนะครับ ถ้าไม่สังเกตดีๆ เขาสามารถหลอกคนด้วยคำพูดมากมายนะครับ คำพูดมากมายการกระทำต้มจืด ยี่สิบ ปีต่อมาแฟรงค์ได้พูดต่อสาธารณะโดยอ้างว่าสมัยอ้ายนะตอนอายุ สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด ปี ผมเคยเป็นกุมารแพทย์ในโรงพยาบาลจอร์เจีย หนึ่ง ปี เป็นผู้ช่วยอัยการรัฐ หนึ่ง ปี เป็นศาสตราจารย์ด้านสังคมวิทยา สอง เทอม และเคยเป็นนักบินสายการบินแพนอเมริกัน เป็นเวลา สอง ปี นอกจากนี้แฟรงค์ยังอ้างอีกด้วยว่าเขาเคยรับสมัครนักศึกษาสาวๆขึ้นเครื่องบินมาแล้วมากมาย เดินทางไปกับเธอทั่วโลกเพียบเลย ไม่เชื่อไปดู วี เค ผมได้นะเคยหนีการไล่ล่าจาก เอฟ บี ไอ ด้วยการปีนออกจากห้องน้ำเครื่องบิน ในขณะที่เครื่องบินกำลังวิ่งอยู่ในสนามบินนานาชาติจอห์น เอฟ เคนเนดี นิวยอร์ก ด้วยความสงสัยมากมายมีนักข่าวจากสำนัก Honolulu Advertiser นะครับเข้าไปถามแฟรงค์ว่าจริงหรือเปล่าวะไอ้ขี้คุยเอ้ยแฟรงค์ก็บอกว่าผมนะรู้จักอุปกรณ์เครื่องบินเป็นอย่างดีเลยนะตอนนั้นผมบีบตัวผ่านช่องเปิดแกว่งตัวลงมาผ่านช่องด้านล่างลงรันเวย์ดังตุบก่อนจะวิ่งข้ามไปอีกฝั่งเรียกแท็กซี่หนีไปเลยแล้วในตอนที่ผมกำลังวิ่งอยู่นะผมคิดว่ามีเจ้าหน้าที่กำลังวิ่งตามผมอยู่แต่สิ่งที่ผมไม่รู้ก็คือประตูห้องน้ำนะมันมีสปริงโดดลงมาปุ๊บทุกๆอย่างก็ดีดเข้าที่เหมือนเดิมเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเพราะว่าเสียงเครื่องบินมันดังจนกลบทุกๆอย่างไปหมดเลยครับท่าน จนปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบหก นะครับแฟรงค์ได้ก่อตั้งบริษัท Abagnale Associates บริษัทให้คำปรึกษาแนะนำกับบริษัทต่างๆเกี่ยวกับเอกสารที่ปลอดภัยก่อนที่ชื่อเสียงของแฟรงค์จะเริ่มแพร่กระจายนะครับด้วยการพูดถึงนักต้มตุ๋นและวิธีการหากินของพวกเขา เขาก็ได้ปรากฏตัวออกสื่อหลายต่อหลายครั้งรวมไปถึงไปเป็นแขกรับเชิญในรายการ The Tonight Show สาม ครั้งปรากฏตัวใน To Tell the Truth ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด และมีรายการโทรทัศน์ของอังกฤษชื่อว่า The Secret Cabaret ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ รวมไปถึงหนังสือเรื่อง Catch Me If You Can ชีวประวัติของตัวเองที่ถูกพูดถึงเป็นอย่างมากก่อนจะถูกนำไปสร้างเป็นหนังในปี สองพันสอง โดยสตีเวน สปิลเบิร์ก ถึงแม้ว่าเรื่องราวของแฟรงค์ในหนังสือและการพูดออกสื่อในที่สาธารณะมันจะดูเวอร์วังก็จริงนะครับแต่มันก็มีคนที่เชื่อบ้างไม่เชื่อบ้างปะปนกันไปจนกระทั่งในระหว่างการพูดคุยการปรากฏตัวและการสัมภาษณ์ผ่านทีวีหลายๆครั้งแฟรงค์ก็ได้เล่าถึงการกระทำผิดกฎหมายของเขามากมายนะครับเขาบอกว่าเขาเป็นที่ต้องการตัวใน ยี่สิบหก ประเทศเคยทำงานให้กับ เอฟ บี ไอ มาแล้วหลายงานแม้กระทั่งการหลบหนีออกจากห้องขังหลายต่อหลายครั้งเขาเคยปลอมแปลงเช็คมากกว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ฉบับคิดเป็นเงินมูลค่า สองจุดห้า ล้านเหรียญสหรัฐทำงานเป็นผู้ช่วยอัยการและหมอที่โรงพยาบาลแม้กระทั่งนักบินก็เคยเป็นมาแล้ว ซึ่งเรื่องราวทั้งหมดของแฟรงค์ถูกหักล้างโดยนักข่าวคนหนึ่งนะครับการพูดคุยในหลายๆงานของแฟรงค์นะเขาเคยบอกว่าเขาเคยเกมมาแล้วครั้งหนึ่งคือที่ฝรั่งเศสแต่มีนักข่าวสืบประวัติไปแล้วกลับพบว่าเขาเกมไปแล้วหลายครั้งที่นิวยอร์กแคลิฟอร์เนียแมสซาชูเซตส์ลุยเซียนาจอร์เจียแล้วก็เท็กซัสแล้วไหนที่บอกว่าเกมครั้งเดียวที่ฝรั่งเศสล่ะเนียนชนิดที่ว่าจับแทบไม่ได้ไหนของมึงแฟรงค์อ้างต่อสาธารณชนว่าผมไม่เคยหลอกลวงใครเลยนะก็อย่างที่เล่าไว้ข้างต้นนั่นแหละครับไปหลอกขึ้นเช็คกับครอบครัวฝรั่งเศสแล้วก็สวีเดนมีนักข่าวมากมายออกมาแฉแฟรงค์ว่าโกหกก่อนที่แฟรงค์จะออกมาเล่าเพิ่มเติมว่าคนเดียวที่ผมเคยหลอกก็คือน้องๆเคอรี่ที่รัฐฟลอริดาคือหล่อนนะพยายามจะคิดผม หนึ่งพัน ดอลลาร์สำหรับหนึ่งคืนแต่ผมไม่มีเงินสดผมก็เลยเขียนเช็คปลอมให้เธอไป หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วเธอก็ทอนเงินมาให้ผมสี่ร้อยนั่นแหละหวานเจี๊ยบมึงนี่โคตรบาปเลยนะ ตราบใดก็ตามที่ผมไม่ได้ฆ่าคนนะผมก็ไม่ได้เป็นอาชญากรเหยื่อของผมส่วนใหญ่จะเป็นองค์กรไม่ใช่คนทั่วไปนะจ๊ะ ตามคำบอกเล่าของแฟรงค์คือเคยทำงานเป็นผู้ช่วยอัยการมาหนึ่งปี เขาโม้ไว้เยอะว่าเขาปิดคดีตัวเองไปแล้วกว่า สามสิบสี่ คดีนะครับ ไปพูดงานนู้นก็บอกว่า สามสิบ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด อะไรแบบเนี้ยอ้าวไปเรื่อยเปื่อยนี่หว่าก่อนจะถูกท้าโดยนักข่าวว่ามึงมีอะไรบ้างวะเล่ามาให้หมด นักข่าวมากมายได้ยื่นหนังสือขอรายชื่อไปยังสมาคมเนติบัณฑิตสภาแห่งรัฐลุยเซียนาเพื่อจะดูว่ามึงเคยไปทำงานหรือเคยไปเรียนที่นั่นไหมสุดท้ายนั้นก็ไม่พบความจริงนะครับก่อนที่แฟรงค์จะบอกว่าในสมัยที่ผมเรียนนะผมใช้ชื่อปลอมนามสกุลปลอมทั้งหมดเลยคุณจะไปเจอได้ไงถึงแม้ว่าจะมีการตรวจสอบอย่างละเอียดแล้วก็ตามนะครับแต่ก็หาความจริงเกี่ยวกับแฟรงค์ไม่ได้เลยหลังจากนั้นก็เริ่มมีคนหมั่นไส้แฟรงค์ออกมาเรื่อยๆนะครับแล้วในรายการ The Tonight Show เคน ดีจีนผู้ช่วยอัยการสูงสุดคนแรกในขณะนั้นได้รัวคำถามเชิงวิชาการใส่แฟรงค์มาตรานู่นมาตรานี้หนึ่ง สอง สามอะไรแบบนี้แฟรงค์ก็ไม่สามารถตอบคำถามใดๆได้เลยจนถูกแฉว่าไอ้หมอนี่น่ะไม่ใช่คนปลอมตัวแต่มันเป็นคนตอแหล มาถึงตอนที่บอกว่าเป็นหมอแล้วก็เป็นถึงหัวหน้าด้วยแฟรงค์อ้างว่าเขาเคยทำงานกะเที่ยงคืนถึงแปดโมงดูแลหมอเจ็ดคนพยาบาลสี่สิบสองแล้วเวลาที่ผมเดินตรวจคนไข้นะผมจะหยิบคลิปบอร์ดเขียนอะไรมั่วๆ สองสาม บรรทัดก่อนจะเซ็นชื่อลงท้ายทำให้ทุกๆคนภายในโรงพยาบาลต่างก็เชื่อว่าแฟรงค์น่ะทำงานได้ดีแต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับผู้อำนวยการโรงพยาบาลที่แฟรงค์อ้างน่ะก็ออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่าที่โรงพยาบาลของกูไม่มีกะเที่ยงคืนถึงแปดโมงแน่นอนไอ้แฟรงค์มึงมั่วหรือเปล่าและไม่มีตำแหน่งกุมารแพทย์ที่อยู่กะดึกด้วย ข้อมูลมากมายของแฟรงก์ก็เริ่มหลุดออกมาเรื่อยๆนะครับโดยเฉพาะที่เรือนจำเกรทเมดาวในตอนที่แฟรงก์ติดคุกเขามีอายุสิบแปดปีเขาอ้างว่าเคยเป็นกุมารแพทย์เด็กแล้วข้อมูลที่อ้างว่าปลอมตัวเป็นหมอก็ไม่ค่อยมีข้อมูลเท่าไหร่ดังนั้นนักข่าวหลายๆคนจึงเชื่อว่าเขาโม้เรื่องเคยเป็นหมอมาแล้วแน่นอนส่วนการตรวจร่างกายนักศึกษาการอ้างว่าเคยหลบหนีออกจากเรือนจำเรื่องอะไรต่างๆเริ่มมีกลิ่นการโกหกออกมา ถึงแม้ว่าแฟรงค์จะออกมายืนยันอย่างชัดเจนว่ามันคือเรื่องจริงประวัติส่วนตัวบนเว็บไซต์ที่อ้างว่าเป็นผู้ช่วยศาสตราจารย์อัยการกุมารแพทย์หนีออกจากเครื่องบินหนีออกจากเรือนจำรับสมัครแอร์โฮสเตสเดินทางรอบโลกขึ้นเช็ค สองจุดห้า ล้านประวัติที่เขียนมาบนเว็บไซต์เป็นเวลาหลายปีนะครับประวัติบางส่วนนะถูกวิเคราะห์โดยฮาเวียเลวานักข่าวสืบสวนแกก็ทำการตรวจเช็คอย่างละเอียดก่อนจะพบว่าอืมไอ้หมอเนี่ยนะมันน่าจะโม้เกินจริงไปหน่อยนะก็ขอให้เชื่อครึ่งไม่เชื่อครึ่งก็แล้วกันพี่น้อง จนปี สองพันสอง ในงานเปิดตัวภาพยนตร์เรื่อง Catch Me If You Can แฟรงก์ก็ได้ออกมายอมรับกับนักข่าวแอนดี้เซลเลอร์ของ ยู เอส เอ Today ว่าการปลอมตัวในชีวประวัติเขานั้นถูกสร้างขึ้นมาล้วนๆครับและไม่ได้บอกว่าเรื่องไหนบ้าง ถึงแม้ว่าเขาจะออกมายอมรับในภายหลังแต่เขาก็ยังไปหลอกคนในงานพูดเหมือนเดิมว่าเขาน่ะปลอมตัวขั้นเทพเลยนะเว้ย ซึ่งงานพูดส่วนใหญ่ที่แฟรงก์ออกไปพูดน่ะจะจ่ายเงินให้ถึง สองหมื่น ถึง สามหมื่น ดอลลาร์ในการออกงานแต่ละครั้ง นักข่าว เค เอส แอล สกอตต์ฮาวนะครับได้ออกมาท้าแฟรงค์เพราะติดใจคำพูดของแฟรงค์ที่ว่าเคยเป็นศาสตราจารย์ด้านสังคมวิทยามีปริญญาเอกที่ Brigham Young University ซึ่งนักข่าวคนนี้ก็มีความรู้เรื่องนี้เหมือนกันนะครับก็เลยออกมาท้าแฟรงค์ว่าให้ออกมาดีเบตกันหน่อยผ่านรายการช่องผมเลยซึ่งแฟรงค์ก็ยอมรับโดยเป็นวิทยากรรับเชิญเมื่อแฟรงค์เข้าสู่รายการก็โดนยิงคำถามรัวๆใส่นะครับรัวชนิดที่ว่าไม่ได้พักเลยแล้วในฐานะศาสตราจารย์ของมหาวิทยาลัย บี วาย ยู กลับไม่สามารถตอบคำถามพื้นๆได้เลย ก็จะโดนนักข่าวคนนี้แหละครับตบอัดยับในรายการและดูเหมือนว่ายิ่งแฟรงค์ออกรายการเท่าไหร่ก็โดนคนหมั่นไส้มากขึ้นเท่านั้นยิ่งดูรายละเอียดชีวประวัติของแฟรงค์ก็เริ่มมีกลิ่นตุๆจนมันมีฮีโร่คนหนึ่งนะครับเป็นนักเขียนชื่อว่าอารันซีโลแกนทำการสืบสวนอย่างละเอียดเกี่ยวกับเหยื่อของแฟรงค์ที่ไปหลอกมาเริ่มมีการขุดคุยหนังสือพิมพ์เก่าๆบทสัมภาษณ์มากมายจากเอกสารมากมายที่นักเขียนคนนี้ได้เอามาอ่านนะครับเขาก็ไล่เลียงไทม์ไลน์ว่ามันมีช่วงไหนผิดสังเกตบ้างเรื่องไหนเวอร์เรื่องไหนจริงจนพบว่าคดีอาชญากรรมของแฟรงค์ส่วนใหญ่น่ะแม่งโมล้วนๆเลยไม่มีวัวผสม โดยเขาใช้เทปบันทึกจาก New York State Archive นะครับโดยโลแกนแสดงให้เห็นอย่างชัดเจนในช่วงที่แฟรงค์เกมในเรือนจำเกตเมดาวช่วงระหว่าง สิบเจ็ดถึงยี่สิบ ปีหมายเลขนักโทษ ห้าสองสามหกเจ็ด ช่วงเวลาดังกล่าวเป็นช่วงที่แฟรงค์อ้างว่าเขาได้ออกไปฉ้อโกงมากมายในสหรัฐอเมริกาแต่จริงๆนะมึงยังติดอยู่ในเรือนจำ การค้นพบเล็กๆน้อยๆของโลแกนยังไปเจอประวัติที่แฟรงค์ยังไม่เคยออกมายอมรับเลยซึ่งรวมไปถึงคำให้การของเหยื่อที่โดนแฟรงค์กระทำก่อนที่แฟรงค์จะออกมาพูดคืนบ้างว่าผมไม่ต้องออกมาแสดงความคิดเห็นแบบนี้ก็ได้นะเพราะว่ามันไม่จริงตามที่นักข่าวคนนี้พูดเลยส่วนเรื่องที่เขาเคยโม้ว่าปลอมเช็คไปกว่า สองจุดห้า ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับก่อนจะจ้างสำนักงานกฎหมายเอาเงินไปคืนสู่องค์กรที่เขาโกง แต่ถึงอย่างไรก็ตามนะครับโลแกนแย้งว่าตามบันทึกของศาลที่แสดงออกมานะแฟรงค์เองโกงแค่บริษัทการบินแพนแอมด้วยการปลอมแปลงเช็คไปกว่า สิบ ฉบับมูลค่า หนึ่งพันห้าร้อย เท่านั้นโลแกนซึ่งมีข้อมูลสาธารณะมากมายอยู่ในมือนะครับเขาก็ได้แบ่งปันข้อมูลรายละเอียดต่างๆให้กับสื่อวิทยุท้องถิ่นออกอากาศไปทั่วรัฐเลยซึ่งมีซาเวียเลวานะครับคนที่หมั่นไส้น่ะเล่นงานด้วยในตอนนี้พวกเขาได้รวมพลังการเล่นงานแฟรงค์เรื่องของการร่วมมือกับ เอฟ บี ไอ การหนีเรือนจำออกมาแฉแบบยับๆเลยครับว่าโม้อีกแล้วนะแฟรงค์ไม่เนียนเอาซะเลยหนึ่งในคำกล่าวอ้างของแฟรงค์ที่เกิดข้อโต้แย้งมากที่สุดของเขาก็คือเรื่องความสัมพันธ์ของเขากับ เอฟ บี ไอ เพราะเมื่อปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แฟรงค์อ้างว่าต้องใช้ชีวิตหลบหนีนานกว่า ห้า ปีด้วยการหนีไปประกอบอาชีพปลอมตัวขายของต่างๆแต่เขาไม่เคยอ้างว่าทำงานกับ เอฟ บี ไอ แต่เขาใช้ชื่อ เอฟ บี ไอ เพื่อสร้างความน่าเชื่อถือ คำพูดมากมายแต่การกระทำต้มยำในช่วงเวลาดังกล่าวสร้างความโด่งดังให้แฟรงค์เป็นอย่างมากยิ่งแฉยิ่งออกครับเขาก็เดินสายรัวๆเลยหลังจากตีพิมพ์ชีวประวัติตัวเองแล้วเสร็จในปี แปดสิบ แฟรงค์ได้บอกกับคนที่ซื้อหนังสือเขาว่าเขาติดอยู่ในสิบอันดับที่ทาง เอฟ บี ไอ ต้องการตัวมากที่สุดและก่อนที่หนังจะฉายเขายังไปโม้ต่อหน้ากล้องด้วยเพื่อทำให้หนังดูดีมีความน่าสนใจมากยิ่งขึ้นจนทาง เอฟ บี ไอ น่ะต้องออกมาแสดงหลักฐานอย่างชัดเจนว่าแฟรงค์ไม่ได้อยู่ในรายชื่อที่ทางการต้องการตัวมากที่สุดเลยอ้าว เมื่อโดนแฉแบบนี้แฟรงก์ก็เลยเข้าไปแก้ไขประวัติตัวเองที่หน้าเว็บไซต์นะครับหายไปเลยเหมือนว่าไม่เคยพิมพ์มาก่อน ช่วงที่หนังออกฉายไปสดๆร้อนๆนะครับแฟรงก์ก็เริ่มมีการแก้ไขชีวประวัติตัวเองบ่อยยิ่งขึ้นเริ่มออกนอกไทม์ไลน์ที่ตัวเองสร้างจนมันมีนักข่าวคนหนึ่งออกมาแย้งไอ้แฟรงก์ก็เลยออกมาบ่นเรื่องโลกร้อนอะไรแบบเนี้ยซึ่งเป็นการตอบไม่ตรงคำถามเลยสักข้อ แฟรงก์เริ่มใช้สรรพนามคำว่าเราเพื่ออ้างถึงตัวละครในหนังที่แสดงโดยทอมแฮงค์ว่าเขากับเจ้าหน้าที่น่ะเคยทำงานร่วมกันจริงๆซึ่งปีที่หลุดพูดออกมาก็คือปี สองพันหก ครับแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเจ็ด น่ะเขาเคยบอกว่าอ้างชื่อเพื่อสร้างความน่าเชื่อถือนักข่าวในตอนนั้นก็อ้าวหลุดแล้วแฟรงค์ ในการบรรยายต่อหน้าสาธารณะนะครับแฟรงค์มักจะถูกจี้คำถามอยู่บ่อยๆว่าเขาทำงานกับ เอฟ บี ไอ แล้วเจ้าหน้าที่น่ะคนนี้ชื่ออะไรทำงานส่วนไหนแต่ทำไมเขาถึงกลับไม่ได้รับคำชมจากหน่วยงานเลยเขากลับตอบคำถามไม่ได้เลยสักข้อ สิบสอง กันยายนปี สองพันยี่สิบสอง ครับแฟรงค์ได้รับรางวัล Hero in Ethics จากมหาวิทยาลัยฮาเวียร์ที่ตั้งอยู่ในซินซินนาติรัฐโอไฮโอครับแฟรงค์ก็ได้ขึ้นไปรับรางวัลพร้อมกล่าวสุนทรพจน์เล็กน้อยก่อนจะเปิดให้คนทางบ้านถามเข้ามาได้ซึ่งคนที่ถามแฟรงก์ก็คือจิม กินสเตตพิธีกรพอดแคสต์ช่อง Scam and Con หนึ่งในผู้เข้าร่วมงานในวันนั้นนะครับเขาก็ได้ถามแฟรงค์ว่าผมสงสัยคุณเป็นอย่างมากเลยนะแฟรงค์ในเมื่อคุณได้รับรางวัลจริยธรรมคืนนี้ไปแล้วคุณคิดจะสารภาพความจริงบ้างไหมคุณคิดจะพูดความจริงเกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นจริงๆใช่ไหมคุณจะยอมรับไหมว่าเรื่องที่คุณเล่าน่ะมันโกหกคุณกำลังต้มตุ๋นพวกเขาอยู่เพื่อขายหนังสือซึ่งแฟรงก์ก็ได้ออกมาปฏิเสธแบบทันทีว่ากูไม่ได้โกหกกูไม่ได้บิดเบือนข้อมูลใดๆเลยนะไม่ว่าจะเป็นชีวประวัติส่วนตัวภาพยนตร์ละครเพลงหลังจากวันนั้นแหละครับทางมหาวิทยาลัยได้ลบคลิปการสัมภาษณ์ที่ดุเดือดออกทันที เหตุการณ์สัมภาษณ์ครั้งสุดท้ายของแฟรงค์ที่มหาวิทยาลัยฮาเวียร์มันไม่ใช่ครั้งแรกที่มีการเถียงกันอย่างดุเดือดภายในงานเพราะทุกๆครั้งที่แฟรงค์ปรากฏตัวขึ้นนะครับมักจะมี hater ไปรออยู่ในงานมากมายเพื่อรอดูเขาหลุดออกมา ส่วนทางมหาวิทยาลัยฮาเวียร์ได้ยกเลิกการปรากฏตัวของแฟรงค์ไปตลอดกาลเนื่องจากมีการเถียงกันไปกันมาของนักศึกษาบางส่วนก็บอกว่าเรื่องของแกน่ะเป็นเรื่องจริงบางส่วนก็บอกว่าแกน่ะเป็นพวกต้มตุ๋นส่วนทางมหาวิทยาลัยเซาท์แคโรไลนานะครับก็ได้เชิญแฟรงค์ไปพูดแต่มีการยื่นหนังสือที่ว่าคุณจะต้องยืนยันความจริงทุกอย่างในประวัติตนเองว่าทุกๆคำพูดล้วนแล้วแต่เป็นความจริงพร้อมกับเซ็นหนังสือยอมรับถ้าหากไม่ใช่ความจริงจะโดนฟ้องอะไรแบบเนี้ยซึ่งแฟรงค์ก็ได้บอกว่า นี่มันคือหนังสือตบหน้ากูเลยชัดๆนะ หลังจากนั้นทางแฟรงก์ก็ปฏิเสธการปรากฏตัวต่อสาธารณะ แกไม่เคยขึ้นพูดอีกเลยครับ หลังจากเหตุการณ์ที่มหาวิทยาลัยฮาเวีย เมื่อข้อสงสัยจากนักศึกษาคนหนึ่งถึงเรื่องราวของแฟรงค์ที่แพร่กระจายกันออกไป การจองตัวของมหาวิทยาลัยต่างๆ ถูกยกเลิก แต่ทำไมแฟรงค์ถึงบอกว่าแกยกเลิกไปเอง โดยเขาได้กล่าวไว้ว่าที่เขายกเลิกการพูดในมหาวิทยาลัยทั้งหมดน่ะ เป็นเพราะเรื่องราวอาชญากรรมในชีวิตของเขาที่จะนำเสนอ มันไม่ใช่สิ่งที่อภิรมย์สำหรับนักศึกษาและเยาวชนควรจะได้รับนะ แต่ก็ถูกเบรกโดยนักข่าวชื่อว่าจอห์นเด็กเล่ออกมาถามว่าเรื่องราวชีวประวัติของเขาน่ะโกหกใช่เปล่าแฟรงค์ซึ่งแฟรงค์ก็ได้ตอบว่าถ้าสิ่งที่ผมพูดมาตลอดช่วงชีวิตผมโกหกนะ งั้นผมก็คือนักต้มตุ๋นที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลกเลยใช่ปะตัดจบแบบละครไทย ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ